ครบรอบ 1 ปีไปเมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับสำหรับ Goddess of Victory Nikke เกม Third Person Shooting ที่มีองค์ประกอบของความเป็น RPG ตัวละครเซ็กซี่ เพลงประกอบที่โดนใจ และก็เรื่องราวสุดเข้มข้นครบรสทั้งเฮฮาและก็ดราม่าตับพังกันแบบไม่คาดคิด ต้องบอกว่าครบรอบ 1 ปีก็ย่อมไม่ธรรมดาครับ เพราะทางผู้ให้บริการก็มีอัปเดตคอนเทนต์อีเวนต์ใหม่ออกมาภายใต้ชื่อ Red Ash และ The Moof ก็รับหน้าที่มาเล่าเรื่องราวของอีเวนต์นี้ให้คุณผู้ชมได้ฟังกันตามนี้ครับ Main Story ของ Goddess of Victory Nikke นั้นบอกเล่าถึงโลกหลังวันล่มสลายจากการบุกโจมตีของ Rapture สิ่งมีชีวิตจากกลต่างดาวที่จู่ๆก็โผล่มา และยึดครองพื้นผิวโลกได้อย่างรวดเร็ว มนุษย์ที่ยังรอดชีวิตต้องลี้ภัยลงไปใต้ดิน พวกเขารวมตัวกันและก่อตั้งกลุ่ม Central Government หรือว่ารัฐบาลกลางขึ้นมา พร้อมกับสร้างฐานบัญชาการใหญ่ขึ้นที่นั่น เราจะรู้จักมันในชื่อ The Ark นอกจาก Central Government มนุษย์ยังมีขุมอำนาจเอกชนรวมอยู่ด้วย มันคือกลุ่มบริษัทยักษ์ใหญ่ 3 กลุ่มหรือว่า The Big Three ที่ดำเนินกิจการในการเปลี่ยนแปลงผู้หญิงและเด็กๆให้กลายเป็นทหารทรงพลัง ซึ่งพวกเธอเหล่านี้จะถูกเรียกรวมๆว่านิเกะ หน้าที่หลักของนิเกะก็คือการต่อสู้เอาชนะ Rapture และทวงคืนพื้นที่บนโลกมาจากศัตรู ซึ่งในเนื้อเรื่องหลักนะครับเราจะรับบทเป็นผู้บัญชาการจบใหม่ที่จะเข้ามาเป็นผู้นำให้กับทีมนิเกะแนวหน้า พร้อมกับค้นหาความจริงเกี่ยวกับต้นตอของ Rapture และสภาวะคอร์รัปชันที่ส่งผลให้นิเกะถูกครอบงำ ทีนี้เรื่องราวของ Red Ash นั้นบอกเล่าผ่านมุมมองของกลุ่มนิเกะที่มีชื่อว่า Goddess Squad ทีมเทพธิดา ซึ่งจะเป็นเหตุการณ์หลังจาก Rapture บุกยึดครองโลกมานานกว่า 4 ปี มนุษย์รวมตัวกันต่อต้านผู้รุกราน ทว่าทิศทางของสงครามเมื่อเวลาผ่านไปก็ดูเหมือนว่าจะเป็นฝ่าย Rapture ที่ได้รับชัยชนะเหนือกว่า กระทั่ง 2 ปีก่อนนะครับฝ่ายมนุษย์ก็เริ่มชนะขึ้นมาบ้าง และค่อยๆเพิ่มถี่ขึ้นเรื่อยๆ แน่นอนว่ามันเป็นผลงานของ Goddess Squad ที่สามารถพลิกสถานการณ์การรบมาได้ อย่างไรก็ตามภาพรวมของการต่อสู้ก็ยังไม่เปลี่ยนแปลง เนื่องจากทีมอื่นๆก็ยังต้องเผชิญกับความเสียหายและพ่ายแพ้ Rapture ครับ อีกทั้งศัตรูยังบุกฝ่าแนวป้องกันรุกคืบเข้ามา ส่งผลให้ทรัพยากรของฝั่งเราค่อยๆร่อยหรอลง ผู้บัญชาการหน่วยรบเทพธิดาจึงเรียกสมาชิกทุกคนเข้าประชุม ซึ่งก็จะประกอบด้วย Red Hood Snow White Scarlet Rapunzel Dorothy และก็ Lily White ที่เป็นเหมือนนิเกะหัวหน้าทีม ผู้บัญชาการได้ข้อสรุปว่ามนุษย์ไม่มีทางสู้แบบซึ่งหน้าแล้วชนะได้แน่ครับ มันคือข้อเท็จจริงที่ต้องยอมรับ ประกอบกับการสังเกตพฤติกรรมของ Rapture มาหลายปี มันทำให้เราได้ข้อสรุปว่า Rapture นั้นมีสายการบังคับบัญชาแบบแนวดิ่ง Rapture ระดับสูงจะออกคำสั่งพื้นฐานเพื่อบอกให้สมุนของพวกมันทำตาม ซึ่งก็เท่ากับว่าถ้าเราจัดการ Rapture ที่เป็นมันสมองของกองทัพลงได้ มนุษย์ก็มีโอกาสชนะ และนั่นก็คือภารกิจในครั้งนี้ของ Goddess Squad ปัญหาและอุปสรรคก็คือเรายังไม่รู้ที่ซ่อนตัวราชินีของพวกมัน ข้อมูลที่มีนั้นระบุเป็น area กว้างๆ และพื้นที่เหล่านั้นก็ผ่านการเข้าไปตรวจสอบมาแล้วหลายครั้ง แต่กลับไร้ร่องรอยของเป้าหมาย ผู้บัญชาการจึงเสริมว่าถ้าราชินีแรปเจอร์ไม่ได้อยู่บนพื้นดิน มันก็ยังมีอีกแห่งที่เรายังไม่เคยตามหานั่นก็คือบนอวกาศ ทีนี้การขึ้นไปบน Space Station ที่อยู่บนชั้นบรรยากาศโลกเราจะต้องใช้ลิฟต์อวกาศครับทว่าช่วงที่แรปเจอร์บุกโจมตีในช่วงแรกๆ พวกมันได้บุกทำลายแท่นปล่อยกระสวยตามจุดต่างๆ พร้อมทั้งกระจายกำลังห้อมล้อมตำแหน่งที่เป็นที่ตั้งของลิฟต์เอาไว้ พฤติกรรมของศัตรูจึงช่วยยืนยันสมมติฐานของกลุ่มตัวเอกที่มองว่ารังของราชินีจะต้องอยู่บนสถานีอวกาศแน่ๆ และที่นั่นยังเป็นสถานที่สำหรับผลิตแรปเจอร์อีกด้วย เป้าหมายหลักของกลุ่มตัวเอกก็คือการบุกฝ่าแรปเจอร์กว่า 200,000 ตัวเข้าไปยังลิฟต์อวกาศ แต่ด้วยข้อจำกัดทางด้านอากาศยาน และขีปนาวุธที่เคยทดลองยิงมาครั้งหนึ่งก็ถูกแรปเจอร์สายพันธุ์ใหม่แปรเปลี่ยนเป็นพลังงานโต้กลับ Goddess Squad จึงมีวิธีเดียวนะครับ ก็คือการเคลื่อนพลด้วยเส้นทางภาคพื้นดิน ไปพร้อมกับ Mass Production นิเกะ100 คนที่จะติดตามไปด้วย ฟังดูยังไงยังไงนี่ก็จะเป็นเหมือนภารกิจพลีชีพ ตอนนั้นเองที่ Red Hood พูดขึ้นมาว่าอย่างน้อย เธอจะได้ฟินกับการตายอย่างสมเกียรติในสนามรบ เพื่อนในทีมที่รู้เรื่องนั้นก็ได้แต่เก็บคำพูดไว้ในใจ ส่วนสมาชิกใหม่อย่างสกาเลตที่ยังไม่รู้ก็เลยเอ่ยปากถามขึ้นมา Red Hood จึงแสดงให้เห็นว่าเธอสามารถเปลี่ยนดวงตาให้เป็นสีแดง เพื่อบ่งบอกว่าร่างกายของเธอถูกกลืนกินด้วยฝีมือของแรปเจอร์ไปแล้ว แบบเดียวกับแมเรียนจากเนื้อเรื่องหลักนั่นเองครับ ข้อเท็จจริงเกี่ยวกับประเด็นนี้ก็คือนิเกะผู้ใดก็ตามที่ถูกโจมตีด้วยระยางของแรปเจอร์นิเกะคนนั้นจะเข้าสู่สภาวะคอร์รัปชันอาการจะเริ่มต้นจากความวิตกจริตที่เพิ่มสูงขึ้น ตามด้วยการโจมตีทุกคนที่เข้าใกล้ไม่เว้นแม้แต่พวกเดียวกัน ยังไงก็ตามนะครับ การเกิดสภาวะกลืนกินหรือว่าคอร์รัปชันที่ว่านั้นเดิมทีจะแสดงผลอย่างช้าๆ แต่จากข้อมูลวิจัยล่าสุดนั้นพบว่า สภาวะกลืนกินจะทำให้เป้าหมายแสดงอาการทันที แต่ทว่าสถานการณ์ของเรดฮูดก็ยังไม่แน่ชัดนะครับว่าเธอจะสูญเสียตัวตนไปเมื่อไหร่ เพื่อนในทีมโดยเฉพาะสโนไวท์ที่แม้จะชอบโดนเรดฮูดแกล้งบ่อยๆ ก็คาดหวังให้เธอปลอดภัยนะครับ แล้วก็อยากให้อยู่ด้วยกันให้นานที่สุดจนถึงวาระสุดท้าย ทว่าในฝั่งของเรดฮูดก็มักจะแสดงออกให้เห็นว่า ความตายสำหรับเธอนั้นเป็นเรื่องเล็ก และมักจะพูดติดตลกกับความตายของเธออยู่บ่อยๆ ซึ่งสโนไวท์ก็ไม่ชอบเลยครับที่เพื่อนของเธอทำแบบนั้น รายละเอียดสุดท้ายเกี่ยวกับภารกิจก็คือ พวกเขาจะเริ่มปฏิบัติการในวันพรุ่งนี้ เราจะตั้งต้นจากศูนย์วิจัยนิเกะที่ 3 ของเอลิเชียน แต่ว่าก่อนจะเข้าสู่พื้นที่ปฏิบัติการ เราจะต้องไปรับนิเกะคนหนึ่ง เธอมีชื่อว่าซินเดอเรลล่า ข้อมูลบอกว่าเธอคือนิเกะรุ่นใหม่ล่าสุดที่จัดอยู่ในประเภท Specialized นิเกะ ซินเดอเรลล่าเป็นนิเกะคนแรกในรุ่นกริมที่ The Big Three ทุ่มทั้งเงินและทรัพยากรในการพัฒนามากที่สุด ซินเดอเรลล่าจะมาพร้อมกับ Glass Slipper ที่เป็นอาวุธประจำตัว หน้าที่ของเธอก็คือการเข้าจู่โจมอย่างรวดเร็วเฉียบพลัน กระทั่งเมื่อเสร็จภารกิจเธอก็จะล่าถอยทันทีครับ เมื่อรับทราบภารกิจทุกคนก็ต่างแยกย้ายไปเตรียมตัว ซึ่งในช่วงนี้ก็จะมีปมเรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างเรดฮูดกับสโนไวท์นะครับ เรดฮูดบอกว่าเธออยากวางมือเมื่อภารกิจจบลง และเธอต้องการกลับไปใช้ชีวิตช่วงสุดท้ายที่บ้านเกิด ส่วนในฝั่งของสโนไวท์ก็มีท่าทีเป็นกังวลและเป็นห่วงขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัด เพราะแม้สถานะกลืนกินจะส่งผลทำให้ความทรงจำหายไป แต่เธอก็มองว่าการลืมเลือนจนหมดสิ้นก็ไม่ได้แตกต่างจากความตาย มันเลยทำให้เราเข้าใจนะครับว่าความห่วงใยที่สโนไวท์มีให้ก็ทำให้เรดฮูดนั้นเป็นดั่งพี่สาว เป็นเพื่อนและก็เป็นอาจารย์ให้กับสโนไวท์นั่นเอง วันต่อมาแผนการก็คือเมื่อเดินทางไปยังพิกัดเป้าหมาย พวกเขาจะต้องกระโดดลงสู่พื้นดินในพื้นที่ที่ห่างออกมาจากศูนย์วิจัยพอสมควร เพื่อให้อยู่ในระยะที่มีแรปเจอร์น้อยที่สุด จากนั้นก็ค่อยๆเดินเท้าเข้าไปครับทว่าเมื่อเข้าสู่ตำแหน่งปฏิบัติการจริงๆ พวกเขากลับโดนยิงโจมตีจากพวกแรปเจอร์ที่เข้าไปยึดสถานีวิจัยได้ก่อน เรดฮูดจึงรีบกระโดดลงมาจากเครื่องบินเพื่อตามลงไปช่วยสโนไวท์ที่ลงไปก่อนหน้านั้น แต่สลับมาในฝั่งของสโนไวท์ที่ลงถึงพื้นอย่างปลอดภัย เธอเปิดฉากต่อสู้ป้องกันตัวจากศัตรูที่ล้อมเข้ามาครับ ศัตรูกลุ่มแรกถูกกำจัดได้อย่างไม่ยากเย็น แต่ทว่าในตอนที่เธอกำลังจะเติมกระสุน ความผิดพลาดเพียงนิดเดียวก็ทำให้แรปเจอร์ขนาดใหญ่ฉกฉวยโอกาสเข้ามาโจมตี สโนไวท์ตระหนักได้ทันทีว่าเธอโดนเล่นงานแน่ๆ แต่ว่าในตอนนั้นเองที่พี่สาวหมวกแดงก็ลงมาช่วยเอาไว้ได้ทันเวลา แรปเจอร์ตัวนั้นถูกสังหารพร้อมกับลูกสมุนครับ ทั้งสองคนรอดมาได้ จากนั้นพวกเธอก็จะติดต่อไปหาผู้บัญชาการและก็หัวหน้าเลดี้ไวท์ที่ตอนนี้ไปถึงศูนย์วิจัยได้ก่อนเรา พวกเขาบอกว่าศูนย์วิจัยถูกทำลายจนราบคาบนะครับ และเขาขอให้เราไปเจอกันที่นั่น บทสรุปของภารกิจนี้ก็คือซินเดอเรลล่าที่เราหมายมั่นว่าจะเป็นขุมกำลังสำคัญให้กับฝ่ายมนุษย์ เธอกลับถูกทดลองและพัฒนาให้กลายเป็นสายพันธุ์ไฮบริดระหว่างนิกเกะกับแรปเจอร์ ซินเดอเรลล่าเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นอนาคิโร และเธอถูกตั้งโปรแกรมให้เป็นศัตรูกับมนุษย์ กระทั่งเธอได้หายตัวไป ในขณะเดียวกันนะครับเรดฮูดก็ถือโอกาสปลีกตัวไปตามลำพัง เพราะเธอคาดหวังว่านี่จะเป็นภารกิจสุดท้าย เธอที่แยกตัวมาก็เลยมุ่งหน้าไปยังบ้านเกิดของตัวเอง Goddess Squad ที่เหลือย้อนกลับไปที่ยาน ซึ่งระหว่างนั้นผู้บัญชาการก็ได้รับรายงานสถานการณ์มาว่ามนุษย์ได้ล่าถอยกลับไปยัง The Ark จากการถูกแรปเจอร์ต้อนจนเสียที่มั่นไปทั้งหมด และในตอนนี้แรปเจอร์ฝูงหนึ่งกำลังเข้าใกล้ The Ark ระหว่างนั้นกลุ่มเพื่อนก็มีการตั้งคำถามถึงการหายไปของเรดฮูดนะครับ เพราะไม่มีใครรู้ว่าเธอจะเป็นตายร้ายดียังไง และยังมีการพูดถึงได้ว่าตั้งแต่ที่พบเจอมาเรดฮูดคือนิเกะที่ทนต่อสภาวะกลืนกินได้นานที่สุด ส่วนวิธีการรักษาเท่าที่บอกได้ในตอนนี้มีอยู่ 2 วิธีครับ วิธีแรกก็คือให้เอา nanomachine ออกมาก่อนที่จะมีการแพร่กระจาย ก็จะรักษาให้หายขาดได้ แต่ว่าวิธีนี้ทำได้ยาก นักวิจัยก็มองว่าให้ยิงทำลายสมองไปเลยจะง่ายกว่า หรือวิธีที่ 2 ซึ่งก็คือวิธีการแช่แข็งให้เข้าสู่สภาวะจำศีลเพื่อยืดเวลา ทว่าก็ไม่ใช่การรักษาที่ทำให้หายขาด เรื่องราวตัดสลับมาที่การเดินทางของ Red Hood ออสวอลเจ้าหน้าที่ขับรถบรรทุกทหารขับผ่านมาเจอ ซึ่งปลายทางของรถคันนี้ก็คือ The Ark มันเป็นทางผ่านพอดีนะครับ Red Hood ก็เลยขอติดรถไปด้วย จากนั้นทั้งสองก็ไปเจอกลุ่มผู้ลี้ภัยที่ถูกไล่ล่า ตัวเอกจึงลงจากรถไปช่วยต่อสู้กำจัดแรปเจอร์เหล่านั้นจนหมด เธอได้มีโอกาสพูดคุยกับชาวเมืองเหล่านั้นกระทั่งพบว่าท่ามกลางกลุ่มคนเหล่านี้นะครับมีเด็กหญิงคนหนึ่งที่ต้องพรากจากพ่อแม่ที่ล้มป่วย แต่ว่าเธอก็ไม่ได้เสียใจ เธอบอกว่าเธอได้ใช้เวลาอย่างคุ้มค่ากับท่านทั้งสองแล้ว และได้อำลากันด้วยดีเป็นครั้งสุดท้าย เรื่องราวของเด็กน้อยทำให้หญิงสาวฉุกคิดขึ้นมาได้นะครับว่าเธอยังไม่ได้ลาเพื่อนๆแบบดีๆเลยสักครั้ง จากนั้นเธอก็ตัดสินใจไม่ไปต่อกับออสวอลและออกเดินเท้าไปเรื่อยๆกระทั่งไปจนถึงบ้านร้างหลังหนึ่งเรดฮูดหมดสติไปโดยไม่ทันตั้งตัว สถานการณ์ของฝั่ง Goddess Squad ก็เริ่มหนักหนาขึ้นครับ เพราะผู้บัญชาการกับหัวหน้าลิลิไวท์ถูกเรียกตัวกลับไปยังศูนย์ใหญ่ สมาชิกทีมที่เหลือจึงต้องวางแผนและตัดสินใจจัดการกับปัญหาเฉพาะหน้าด้วยตัวเอง ซึ่งปัญหานั้นก็มาถึงอย่างรวดเร็วครับ อนาคิโรนำทัพแรปเจอร์มาเพื่อบุกโจมตีทางเข้า The Ark ซึ่งตอนนี้กลุ่มคนที่ขวางศัตรูเอาไว้ก็คือ Goddess Squad ทั้งสองฝ่ายจึงเข้าต่อสู้กันทว่าด้วยปริมาณของศัตรูที่มีเยอะกว่าหลายเท่าตัว กลุ่มตัวเอกแม้ว่าจะสู้อย่างสุดกำลังแล้ว พวกเขาก็เสียเปรียบและอยู่ในสถานะที่กำลังถอดใจ และตั้งใจว่าจะสู้จนตัวตาย ซึ่งในตอนนั้นเองเรดฮูดที่ได้สติกลับมา เธอย้อนกลับไปที่ The Ark และเข้าไปช่วยเพื่อนๆของเธอ เรดฮูดโจมตีศัตรูจากแนวหลังครับ ส่วนสโนไวท์ สกาเลต ราพันเซล และโดโรธีก็เข้ามาขัดขวางอนาคิโร ทว่าก็ไม่อาจต้านทานพลังของเธอได้ พวกเธอถูกโจมตีจนหมดสภาพ แต่ก็เป็นเรดฮูดที่ติดตามมาในภายหลังที่ปลุกใจให้ทุกคนลุกขึ้นสู้ กระทั่งในท้ายสุดอนาคิโรก็ถูกกำราบลงจนได้ครับ The Ark ปลอดภัยจากการบุกโจมตี จากนั้นพวกเธอทุกคนก็กลับไปที่ยาน เรดฮูดล่ำลาเพื่อนๆทุกคนเป็นครั้งสุดท้าย และก็เป็นการร่ำลาที่เธอวาดฝันเอาไว้ การเดินทางของเรดฮูดจบลงด้วยบทเพลงที่เธอชอบฟังเป็นประจำ มันคือเพลงเก่าที่เพื่อนทุกคนจะบ่นว่าทำไมเธอถึงชอบฟังเพลงเพลงนี้ เนื้อเพลงนั้นเขียนเอาไว้ว่า จากบ้านนาแสนไกล ใต้ท้องฟ้าสีคราม ขนมอบหอมทุกโมงยาม เพื่อนงามน้ำใจเฮฮา สายลมโบกพัดพลิ้วแผ่ว ช่วยบอกเพื่อนแก้วเถิดหนา ฉันจะขอส่งวิญญากลับท้องนภาบ้านเรา เมฆขาวล่องลอยคล้อยผ่าน โปรดขานถึงเหล่าสหาย ยามฉันสิ้นชีพวางวาย ขอทอดกายผืนดินถิ่นเดิม
うわーよくあと3時間くらい途中で倒れたりし。
เรื่องราวได้ตัดสลับมาในตอนที่เรดฮูดลืมตาตื่น หลังจากที่เธอเผลอหลับไประหว่างการเดินทางครับ สิ่งที่แปลกตาไปจากเดิมก็คือไกปืนที่เธอใช้ประจำมันขึ้นสนิม หญิงสาวก็ได้ออกเดินทางไปเรื่อยๆ จนได้เจอกับฉากการต่อสู้ระหว่างนิเกะและฝูงแรปเจอร์ เธอเข้าไปช่วยนะครับและได้คุยกับนิเกะคนนั้น พร้อมกับค้นพบว่าเธอหลับไปกว่า 30 ปีครับ และนิเกะที่เธอเจอคนนี้มีชื่อว่าราพี หรือก็คือตัวเอกจาก main story นั่นเอง และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของอีเวนต์นี้ครับ
あ、そうだな。お前の名前は？
うん、ラピと言います。
อันที่จริงก็ต้องบอกว่าผมเล่าแบบสรุปนะครับ detail เล็กน้อยที่อาจจะไม่ได้มีผลกับเนื้อเรื่องผมก็จะตัดออกไป เพื่อให้เนื้อหามีความกระชับแล้วก็ไม่เยิ่นเย้อจนเกินไปนั่นเองครับก็เป็นว่าถ้าคุณผู้ชมฟังแล้วชอบก็สามารถเข้าไปเล่นอีเวนต์นี้ด้วยตัวเองได้นะ เพราะว่าตัวเกมรองรับซับภาษาไทยครับส่วนรายละเอียดอื่นๆที่มาพร้อมกับอัปเดตอันนี้ก็จะประกอบด้วยการแจกกาชาฟรี 127 ครั้ง แค่เข้าเล่นตลอดทั้งอีเวนต์ มีแจกไอเทมโค้ด2อัน แจกฟรีตัวละคร SSR Snow White วัยไร้เดียงสา นิเกะกาชาตัวใหม่ SSR หมวกแดงครับ ความยากในการเปิดได้ถ้าเอาจากประสบการณ์ของผมนะครับ ผมเปิด 10 ใบครั้งเดียวก็ได้เลย หมวกแดงจะเป็นนิเกะสาย Attacker ที่ใช้ Sniper Rifle เป็นอาวุธ ปกติแล้วปืน Sniper Rifle จะยิงได้ทีละนัด แล้วก็จะเสียเวลาในการ reload แต่ถ้าว่า Full Burst ของหมวกแดงจะทำให้เรายิงได้แบบรัวๆเลยเลยครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าจัดว่าโหดมากๆ
Everyone, focus your fire!
ฉากหลังของอีเวนต์นี้ก็จะได้รับการเปลี่ยนแปลงด้วย เพื่อให้เข้ากับตัวละครและก็สถานการณ์ในเรื่อง เนื่องจากกลุ่ม Goddess Squad จะประจำการอยู่บนยาน ฉากหลังก็เลยเปลี่ยนเป็นยานขนาดใหญ่แบบนี้ครับ ซึ่งในแต่ละโหมดการเล่นเวลาเราเลือก ตัวละครของเราก็จะเดินไปยังแลนด์มาร์คนั้นๆเพื่อเข้าสู่โหมดที่เราต้องการ ซึ่งก็จะประกอบด้วย 3 โหมดใหญ่ๆ ได้แก่โหมดเนื้อเรื่องหลัก โหมดท้าทาย แล้วก็มินิเกม โหมดท้าทายก็จะเป็นบททดสอบที่ให้เราสู้กับบอส ซึ่งตัวบอสก็จัดว่าอลังการมากๆ แต่ทั้งนี้ตัวเกมก็จะจำกัดการสู้บอสไว้วันละ1ครั้ง นั่นเท่ากับว่าถ้าคุณผู้ชมเอาชนะบอสด่านหนึ่งได้แล้ว การจะสู้บอสด่านต่อไปก็จะต้องมาเล่นในวันพรุ่งนี้ ส่วนมินิเกมทางผู้พัฒนาก็จะใช้ชื่อว่า Memory of Goddess มินิเกม Bullet Hell Action Roguelite สำหรับผมนี่คือเกมที่คืนกำไรให้กับแฟนเกมแบบสุดๆเลยนะครับ ซึ่งคุณผู้ชมที่ไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อน ผมแนะนำว่าให้ลองนะ เพราะมันสนุกมาก วิธีการเล่นก็ไม่ยากเลยครับ อธิบายแบบสรุปก็คือตัวละครของเราจะยิงเองอัตโนมัติ ผู้เล่นจะทำหน้าที่แค่เคลื่อนที่กำหนดทิศทางการเดิน แล้วคอยเก็บของมาเพิ่มเลเวลสะสมเงินไปปลดล็อกไอเทมกับตัวละครใหม่ สีสันระหว่างการเล่นก็จะประกอบไปด้วยทุกครั้งที่เลเวลขึ้น เกมจะ random อาวุธหรือว่า buff มาให้เราเลือกติดตั้ง ทั้งอาวุธเดิมอัพเลเวลให้ดีขึ้น หรือว่าจะเพิ่มอาวุธและ buff ใหม่ๆเข้ามาก็ได้ ยิ่งเลเวลสูงตัวละครของเราก็จะเก่งขึ้น ผมให้คุณผู้ชมดูเทียบตอนผมเลเวลไม่ถึง 10 กับตอนที่เลเวล 23 ความหนาแน่นของพลังโจมตีจะแตกต่างอย่างมีนัยสำคัญเลยเลยครับ ตัวละครก็จะมีท่าไม้ตายให้เรากดใช้ด้วยตัวเองด้วย แล้วก็มีบอสให้สู้ นอกจากนั้น Memory of Goddess จะตีกรอบด้วยภารกิจของแต่ละด่านไว้แล้ว เช่นการเอาตัวรอดให้ได้ใน 10 นาที หรือปราบบอสให้ได้ในเวลาที่เกมกำหนดไว้ ฉะนั้นสำหรับคุณผู้ชมที่เล่นเกมนี้อยู่แล้วก็อย่าลืมไปทดลองมินิเกมอันนี้กันนะครับ ผมรับประกันให้เลยว่าสนุกมาก ซึ่งถ้าคุณผู้ชมไม่เคยเล่นมาก่อนก็จะชอบแน่นอน เอาล่ะ Goddess of Victory Nikke เล่นฟรีได้แล้ววันนี้ทั้งในระบบปฏิบัติการ Android iOS และ PC และนี่ก็คือทั้งหมดของวิดีโอนี้ครับ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามเสมอมา ผมเอจาก Channel The Moof ลาไปก่อน สวัสดีครับ